สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mercedes-Benz E สองสามศูนย์ คันนี้เป็นโฉม ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เกียร์อัตโนมัติ รถขับใช้งานได้ดี ขับทางไกลได้สบาย เครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างแน่น แอร์เย็นวิทยุ ซี ดี พร้อมฟัง เบาะคู่หน้าไฟฟ้าใช้งานได้ กระจกไฟฟ้าสี่บานใช้งานปกติ ภายในสวยสะอาด ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ซีนอน ติดฟิล์มแบล็คคาร์บอนมาใหม่รอบคันครับ ดิสเบรกสี่ล้อ ภาษีพรบหมดปี หกหก เอกสารพร้อมโอน รถอยู่ชลบุรีครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลและรูปภาพเพิ่มเติมจากเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ ไอ ดี ไลน์ให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว